มาดูกันว่าผักบุ้งที่ซื้อมาจาก Supermarket แล้วไม่ได้ล้างทำความสะอาดแล้วเอาไป ปรุงอาหารเลย มันเกิดอะไรขึ้น ลองสังเกตสีฟองนะครับ มันจะออกสีเขียวๆฟ้าๆ เดี๋ยวผมจะดับไฟแล้วก็ ตักผักออกมา เห็นน้ำไหม เนี่ยสีน้ำ นี่คือสีน้ำจากผักที่ไม่ได้ล้างนะ อันนี้หลังจากตักผักออกแล้ว สีจะเป็นสีประมาณนี้ จะไปสรุปผลครับ
สิ่งที่เห็นเป็นน้ำสีเขียวและสีฟ้านั่นคือสารเคมีที่เคลือบมาตัวของพืชที่คุณนำมารับประทานถามว่ารับประทานแล้วตุยไหมคงไม่ตุยหรอกแต่คงไม่สบายใจใช่ไหม เพราะสีฟ้ามันไม่ใช่สีอาหารที่เรารับประทาน แล้วมันก็เป็นสารเคมีชนิดหนึ่ง ที่อาจจะปนเปื้อนออกมาพร้อมกับสารคลอโรฟิลล์สีเขียวนะเราจะเห็นเป็นสี เขียวและสีฟ้า ดังนั้นก่อนทำผักที่คุณซื้อมาไปปรุงอาหารแนะนำให้แช่น้ำเกลือและล้างเป็นเวลาประมาณสัก15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเพื่อล้างสารเคมีพวกนี้ออกไป หรือถ้าคุณอยากต้องการกินน้ำสีฟ้าแบบนั้นก็ไม่ต้องล้าง